สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับซื้อมานะครับอ่าบ่แม่นของผมดอกนะครับ พี่น้องเพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นฝากใส่รถอ่ายนต์มานะครับที่นี่นะครับฮู้บ่ว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ราคาเท่าใด นะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ราคา นะครับเกือบหมื่นนะครับ เงินหมื่นก็ทอนมาบ่กี่บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับว่า มันจะเป็นยี่ห้อใดนะครับทุกท่าน นี่คือเครื่องตัดหญ้าราคาเฉียดหมื่นครับพี่น้องนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าพี่น้องเพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นฝากใส่รถมานะครับ ก็นี่แหละนะครับ สภาพก็สวยงามตามท้องเรื่องนี่แหละครับ อันนี้คือเงินเกือบหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าอันนี้เลยนะครับ ตามนี้ละนะครับ ส่วนคลิปการรีวิวอ่ารอรับชมได้คลิปเต็มเร็วๆนี้นะครับอ่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ อันนี้บอกได้เลยว่าเงินนะครับ เกือบหมื่นเงินหมื่นเขาจะทอนมาไม่กี่บาทหรอกนะครับ ทุกท่าน